ราคาเจ๊ก็ดีดีนะครับ แล้วเราฮับเงินกันจังใดครับ เป็นคำถามยอดฮิตกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเจ๊ใหญ่ไทยแคทเนี่ยรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์มาร่วม 20 ปี น้ำเลือดน้ำเหลืองกระดูกดำกระดูกแดงของเจ๊ใหญ่ไทยแคทเนี่ยมันจะเป็นทองคำขาวไปแล้วล่ะค่ะ เวลาเอาไปกี่ไปเผาเนี่ยก็อย่าลืมไปคุ้ยไปคุ้ยหานะคะ มีทองคำขาวแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่ากฎกติกาในการโอนสตางค์ของเพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทมีดังนี้นะ เมื่อพัสดุมาส่งท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นรับหลังจากเจ้าหน้าที่เซ็นรับแล้ว ก็จะทำการแกะกล่องแล้วก็ตรวจเช็คท่อไอเสียนะ ว่ามันตรงปกตรงรูปและรหัสมันตรงส่งหัวส่งท้ายว่ามันสมบูรณ์ดีไหม จากนั้นพวกเราถึงจะทำการโอนสตางค์ให้กับพวกท่านนะคะ นับเวลาหลังจากเซ็นรับสินค้าจนถึงโอนสตางค์นะเราจะใช้เวลาไม่เกิน 30 นาทีค่ะ ฉะนั้นแล้วพวกเรานะกินให้อิ่มนอนให้หลับนะ ส่งท่อไอเสียให้เจ๊ใหญ่ยังไงยังไง พวกเราก็ได้รับสตางค์เกินล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ กราบขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจค่ะ